สนามบินฮาเนดะกล้ามากจนจะกล้า ใครคิดได้ว่าการเดินทางสนามบินจะเปลี่ยนเป็นประสบการณ์แบบภาพยนตร์ซับซ้อนกับการปรากฏตัวของรูปปั้นก็อตซิลล่าขนาดยักษ์ย้าย สี่สิบ เมตร ในอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศแต่นี่ก็คือความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงในปลายปีนี้ และนี่คือจุดที่คนใช้ความคิดน้อยที่สุด การที่สนามบินฮาเนดะเลือกนำสัญลักษณ์ของญี่ปุ่น ที่โด่งดังทั่วโลกมาติดตั้งมัน ไม่ใช่แค่การดึงดูดนักท่องเที่ยวแต่ยังเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครสำหรับผู้โดยสารทุกคนภายใต้โครงการ Haneda Godzilla Global Project ที่มีเป้าหมายในการทำให้สนามบินนี้กลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าจดจำมากยิ่งขึ้น รูปปั้นก็อตซิลล่าขนาด สี่สิบ เมตรนี้จะถูกติดตั้งบนชั้น สาม ของอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศ Terminal สาม ซึ่งเป็นล็อบบี้ผู้โดยสารขาออกสำหรับเที่ยวบินระหว่างประเทศแต่สำหรับผู้โดยสารขาเข้าก็สามารถแวะเวียนขึ้นไปชมได้อย่างสะดวก เพราะตำแหน่งของรูปปั้นอยู่ก่อนจุดตรวจค้นทำให้ทุกคนสามารถมาถ่ายรูปและสัมผัสบรรยากาศของสัตว์ยักษ์ย้ายที่โด่งดังนี้ได้อย่างเต็มที่แต่นี่ก็คือจุดที่น่าถกเถียง การติดตั้งรูปปั้นก็อตซิลล่าขนาดใหญ่แบบนี้ในสนามบินมันจะเป็นการสร้างความปลอดภัย หรือกลายเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกกังวล คุณคิดยังไง การก่อสร้างรูปปั้นนี้คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งปีและเมื่อเสร็จสิ้น มันจะกลายเป็นรูปปั้นก็อตซิลล่าในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ของญี่ปุ่น แต่ยังเป็นสิ่งที่จะทำให้สนามบินฮาเนดะกลายเป็นจุดหมายปลายทางที่น่าตื่นเต้น และน่าจดจำมากยิ่งขึ้นคุณพร้อมที่จะมาเยือนและถ่ายรูปกับก็อตซิลล่าขนาดยักษ์ย้ายนี้หรือยัง อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นล่างท้ายเลยนะ